สวัสดีค่ะ Beautiful Life by MamLada ช่วงเสน่ห์ปลายจวัก วันนี้ MamLada จะมาชวนทำพาสต้าคาโบนาร่านะคะ ต้มเส้นพาสต้าให้สุกพักไว้ก่อน ผัดเบคอนให้สุกใส่กระเทียมสับและพริกไทย ผัดไปเรื่อยๆจนเริ่มสุกและมีกลิ่นหอมนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือป่น หมั่นคนบ่อยๆนะคะ ใส่เส้นพาสต้าที่เราต้มสุกแล้วลงไปผัดด้วย วิธีต้มเส้นพาสต้าต้มน้ำให้เดือด ลดไฟลง แล้วใส่เส้นพาสต้าลงไป ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ส่วนผสมของไข่ไก่และพาร์เมซานชีสตีให้เข้ากัน ก่อนนำไปเทใส่ลงในกระทะที่เราผัดพาสต้ากับเบคอนเอาไว้ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าชอบแบบมีน้ำเยอะๆก็เติมน้ำลงไปได้ในส่วนผสมของไข่นะคะ เราใช้ไข่ไก่กับพาร์เมซานชีสแทนครีมที่มีราคาแพงค่ะ ก็เป็นการประหยัดต้นทุนนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วย พาสต้าคาโบนาร่าเบคอนพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง โชคดีร่ำรวย เฮงเฮงเฮงกันทุกคนเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้ MamLada ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ